จังหวัดเชียงใหม่ และการขยายผลการจับกุมแก๊งจีนไลฟ์สดมีเพศสัมพันธ์ในพื้นที่พัทยาจังหวัดชลบุรี โดยจัดพลตำรวจตรีไพโรจน์ กุจิรพันธ์ที่ปรึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จากการสืบสวนก็ทำให้ทราบว่านะครับก็มีตั้งแต่ปลัดอำเภอเชียงดาวนะครับนะแล้วก็ มีตั้งแต่ในส่วนของกำนันนะครับแล้วก็ผู้ช่วยแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับนะรวมถึง ในส่วนของนายหน้านะครับนะก็มีการโอนจ่ายเงินนะครับนะจำนวนยอด เจ็ดแสนบาทนะครับให้กับทั้ง กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ มีการ ตัวปลัดเนี่ยนะครับก็ได้มาขอบัญชีธนาคารนะครับของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับเพื่อจะ ให้รับโอนเงิน นะครับแล้วเมื่อโอนเงินมาแล้วนะครับก็ให้ผู้ช่วยให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนำเงินมาให้กับปลัดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ เป็นหลักฐานชัดเจนนะครับนะจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาทั้ง ในส่วนของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับกำนันนะครับแล้วก็ตัว อริสรานะครับนะหรือชื่อชื่อจีนเดิมนะครับก็คือนางสาวหยงนะครับ แล้ววันนั้นส่วนนี้ก็ได้แจ้งข้อกล่าวหา ปลัดอำเภอนะครับนะแล้วก็ดำเนินคดีไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานนะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับนะหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนะครับนะรวมถึงมีหน้าที่ในการทำเอกสารรับเอกสารกรอกข้อความนะโดยทุจริตนะครับและรวมถึงแต่ละครั้งนะครับมีคนดูประมาณห้าล้านคนเราเรา ตอนนี้เราเราไล่หมดแล้วนะครับในส่วนที่ผู้มาใช้บริการเด็ก นะวันนี้เราเราแยก ต่างตามต่างวาระทั้งหมดนะครับ วันนี้ครับ
อนุญาตนะคะ
ได้ครับ
อยากเอ่ออยากให้ท่านใกล้ใกล้ถึงปีใหม่แล้วค่ะอยากให้ท่านอวยพรปีใหม่
ได้ ได้ครับได้ครับนะก็ ผมเองก็ได้หารือท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับนะแล้วก็ ในส่วนของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ กำชับนะครับนะว่าในส่วนหากพบหลักฐานการทำผิดก็มีคดีเด็ดขาดนะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนเงินบางส่วนนะครับยังมีการ เชื่อมโยงไปถึงส่วนอื่นนะครับวันนี้เราก็จะไล่ต่อนะว่าไปถึง ถึงในส่วนของเจ้าที่ฝ่ายปกครองที่สูงกว่าปลัดหรือไม่นะครับนะเดี๋ยวในส่วนนี้ก็จะมีผลการดำเนินการมาเรียนให้ท่านทราบนะครับ